ว่างานตรงนั้น พ่อต้องการที่จะทำให้มันเสร็จก่อนปีใหม่ วันนี้ก็ประชุมกันในรถอยู่ วันไปประชุมกันนะ ก็คุยกันเรื่องนี้นะ คือพ่อต้องการให้มันเสร็จสิ้นก่อนปีใหม่ปีพ.ศ. 2564 ถึงจะไม่ได้อะไรมีสมบูรณ์บริบูรณ์แต่ก็ขอให้ยกขึ้น แล้วก็ทำอะไรให้มันจบไปซะ พ่อว่างี้ ให้พ่อเร่งซะ พ่อได้ว่างี้เนี่ย ให้พ่อแม่ไปกูกวนลูกหรอกไปเอาคนทางนั้นก็ได้พ่อก็ไม่ได้ว่านะพ่อได้ว่างั้น พ่อผู้อยู่วัดก็มีอยู่แล้วว่า เอาทางด้านมหากับทางด้าน มันนองนาเซง จะตีรถกลับไปเอา ให้พระกับมหาก็ฉันเสกก็มาฉันเสกก็มา จะลงของลงอะไรก็ได้ พ่อก็เลยว่าอยากจะทำห้องน้ำ นี่ก็มุงหลังคา กุฏิวันสามแดนโลกธาตุวันไหว จะมีอะไรที่เราจะต้องได้สั่งใจกำกับมันก็จะได้อันนั้น แล้ว ไอ้รถ นี่ก็ได้ พอดีนึกว่าไม่มีใครมาเราก็เลยบอกโจดพาพ่อไปหน่อยลูก พอโจดว่างพอดี มันพอต้องเร่งก่อนนะ ไปกลับวันนี้ <coughs> เนี่ยเห็นไหมก็ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไป คุยกันไม่รู้เรื่องอ่ะ ไม่คุยกันมันก็ไม่รู้เรื่องเท่าเก่ามันนั่นแหละ ใช่มันต้องไปดูแล้วต้องไปกำกับต้องไปทำอย่างนั้นอย่างนี้นะมันต้องเข้าใจอย่างนั้นไม่เข้าใจกันเลยอ่ะ <laughs> มันไม่ได้หรอกลูกเราว่างั้นแหละ สมเด็จคงไปกรีดยางกว่าจะคง 4-5 โมงแบบว่างไหมลูกว่าผมชุดเฉยต้องปู่พนะโอ้ยพอดีนั่นแหละว่า ไปว่า เขามีเอกเราไปคันเดียว ไปรีบมันคล่องกว่านะสมเด็จ มันคล่องกว่า เอาไปตลับเม็ดเอานี่นะ เอาสมุดเอาดินสอไปเขียนจะเอาอะไรบ้างก็เราไปขัดดูนั่น เนี่ย เวบับบิ่มใคร รถได้เว ไปนะเมื่อวานนี้ ไปก็ไปกินข้าว วันพ่อ ลืมเมื่อวานนี้นะ ถ้าผู้ใหญ่บ้านหมู่สองไม่สะกิดนี่พ่อไม่ทราบนะ มันไม่ได้ไปคิดเรื่องอื่นเลยมัน จิตใจมันมุ่งต่อ การบูรณะปฏิสังขรณ์วัดป่าวิเศษชัยรามคือต้องการให้มันจบสิ้นก่อน ที่มันจะสิ้นปี นี่ เพราะว่าเราได้ในสิ่งที่ดีในปี64นี่มันก็สมควรเพราะ มันสมควรที่จะให้ วางไว้ หน่อยทำนองนั้นแหละ <laughs> นั่นแหละ เพราะปีนี้มีอะไรดีๆมาตลอดตลอดตลอดตั้งแต่ต้นปี ไม่มีอะไรที่บอกว่ามันไม่ดีเลยทำนองนั้นแหละ เขาก็เลยว่ามันก็สมควรแล้วก็เลยว่าก็ปุ๊บปั๊บเอา พวกนี้ หรือจะมีปัญหาว่านี่เด็ด <laughs> พวกนี้นะ มันมา คงว่าจะไปง่ายๆคงมันจะมีปัญหาขึ้นทุกที โอ้นั่นแหละเว้ยงั้นนะนี่ยังไม่พูดอะไรนะขึ้นมานี่ก็คุยกันแค่นั้นนิดหน่อย ชักจะมีปัญหาขึ้นทุกทีเลย อะไรอีกเรื่องไม่นั่นนะ ฮะ นี่สอบที่โคราชนี่ สอบวันอาทิตย์นี่นะ12 ธันวา อีปาก็จะไปสอบตำรวจ อ๋อเดี๋ยวคือเป็นตำรวจหญิง คิดดีแล้วว่าเอาเลยว่า คิดดีแล้วว่า เขาท่าไว้ ปีนี้ปีแปลกๆไว้นะ นี่นะ เราก็ยังไม่แน่ใจว่าปีหน้า ทำไมล่ะ เพราะว่าปีนี้สุขภาพเขาผิดปกติอยู่นี่ เนี่ย มันไม่เคยเป็นนะ ฮะ มันปกติทำไมมันผิดปกติที่ กลัวว่ามันจะห่อได้นะที่เรื่องของเรื่องมันนี่ มันมีผิดปกติที่สุดเลยนี่ ก็จะว่าทำไมวัคซีน รับวัคซีนแล้วทำไมมันผิดปกติขนาดนี้วะนี่ว่า เนี่ย มันไม่เคยเป็นนะ แล้วไม่เคยเป็นแบบนี้เลยความคิด ก็ไม่เป็นแบบนี้นะ สติกำลังปัญญามันก็ไม่ได้เป็นแบบนี้นะ แล้วมันเหมือนวัยรุ่นน่ะ ไม่งั้นน่ะ ขาที่ว่าเป๋ซ้ายเป๋ขวามันหายไปเลยนั่นน่ะ สมองโล่งโปร่งไปหมดเลยเอ้านี่ก็เป็น มันก็ไม่เปี้ยไม่เพี้ยอะไรอ่ะ เอ้าก็เรียกว่าทำไมมันผิดปกติขนาดนี้ หรือว่า จะให้ขันผิดปกติให้ดีขึ้นก็เพื่อจะบูรณะปฏิสังขรณ์วัดป่าทั้งสองวัดป่านี่เหรอ เรากลัวว่าก็ปีใหม่มันจะเป็นอะไรต่างไงกลัวว่าจะหมดฤทธิ์ยาเข็มนี้แล้วมันจะเป็นอะไรต่าง ผิดปกตินะนี่นะเนี่ย ทำไมมันเป็นอย่างนี้วะ สมองนี่มันโล่งไปหมดนะเหมือนไม่มีอะไรอยู่ในมันสมองเลยนะ แล้วก็ลืมเรื่องอดีต ที่ว่ามันเร็วๆจำๆแทบจะหมดเลยนะ นอกจากจะนั่งคิดดูนึกตึกตองดูทำเดี๋ยวนี้ก็ลืมแล้วนะไม่เป็นอย่างนั้น เนี่ยก็พูดก็เป็นแปลกๆนอนหลับสนิท โดยที่ไม่ฝัน สมองโล่งโปร่งขาเหมือนกับมันหายมัน ตอนนั้นขึ้นรถโจ้นะมันขึ้นยากนะ ยกซ้ายยกขวาเรื่อยๆนะ แต่ตอนนี้เดินต้องระวังระวังยังไงก็กลัวลูกเดินไม่ทัน แสดงว่า มันมีปัญหาแล้วนี่ วัคซีนเข็ม2นี่ มันก็ปีกกระเป๋ากระฉับกระเฉงไปอย่างนั้นเหมือนกับวัยรุ่นนี่ ใช่เสียงมันก็ชัดขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองฟังก็ตัวเองก็ยังไพเราะทำนองนั้นนะ มันชัดขึ้นนะแล้วมันก็มีกำลังขึ้นอะไรแปลกๆใช่ไหมไอ้ตอนนั้นเสียงมันไม่ชัดนะแต่พูดอะไรไม่ชัดก็พยายามพูดให้มันชัดแต่มันไม่ชัดเดี๋ยวนี้ไม่ได้พยายามนะ มันคงจะด่าคนเก่งขึ้นจะมองมันน่ะ นี่ <laughs> เข้าใจ นี่ก็เลยว่าเตรียมพร้อมที่ฉีดเข็มที่3คงจะดีกว่าเก่าขึ้นอีก นี่ไง นี่ เมื่อวานนี้ก็ <laughs> ว่าพวกนี้พระเจ้าแหวไม่เคยไปจวดสักทีเลย เข้านั่งห้อง VIP จวดผมมีแต่ผ่านเพิ่นว่า นี่แหละพ่อพาไปนี่แต่พ่อไม่เคยเห็นนะนั่งอยู่ในรถนู่นนะ นี่กำลังใจนี่ผู้เป็นพ่อไง นั่นแหละ พาลูกไป มีความรู้สึก ทำไมเป็นงั้น ในความรู้สึกนี้ก็คืออยากให้ลูกรักกัน เนี่ย อยากให้ลูกเห็นว่าพ่อนี่รักลูกขนาดไหน นั่นสละเสียสละเพื่อลูกขนาดไหน แล้วลูกนั่นเสียสละเพื่อพ่อไหมนะ แล้วไปนู่นนะ ทำนี้เราไม่ได้ทำเพื่อเราเราทำเพื่อลูกนะ ลูกที่เป็นเทวดาด้วยเป็นมนุษย์ด้วยเป็นพวกวิญญาณด้วย เป็นพวกผมด้วยนะ นี่เราไปนู่นนะ นั่นลูกที่อยู่ สู้ทุกข์สู้ยากร่วมกันเป็นปกติด้วยและลูก ที่อยู่ข้างนอกออกไป ที่ผ่านไปผ่านมาและลูกที่สาธุการอยู่ในเฟซอยู่ในสื่อแห่งธรรมะต่างๆนี่เป็นอย่างนั้นไปโน่นนี่ พอเราพิจารณาดูว่าถ้าขันธ์มันปรับสภาพ เป็นอย่างนี้ มันจะเหมือนขึ้นสุดพอขึ้นสุดไปแล้วมันจะลงสุดพ่อก็เลยรีบไง ก็อย่างตอนนี้ ก็เหมือนพระสงฆ์สาวกบางรูปนี่ แม้แต่ หลวงปู่เจจุนโทน ปีที่ องค์ท่านจะเสีย มันจะปรับสภาพปกติ มีความแข็งแรงเกิดขึ้นผิดปกติ สติกำลังปัญญาผิดปกติ และสว่างไสวไปหมด นี่ ภายนอกลูกก็เห็นภายในองค์ท่านก็เห็น จนถึงท่านอาพาธหนัก ได้ก็ท่าน เข้าสู่มหาปรินิพพาน ความสว่างไสวมันก็จะดับลงพร้อมกันตรงนั้น นี่เนี่ยเราก็เลยเร่ง เรากลัวว่ามันจะเป็นอย่างนั้น ถ้ามันขึ้นไปจนถึง72 ปีมันก็ไม่ได้ว่าอะไรใช่ไหมล่ะ เนี่ยเราก็พูดปั๊บมานั่งพี่นะแต่ตองนะนี่พ่อพูดให้ฟังตรงๆนะ มันผิดปกติมากอะเรื่องขันธ์เนี่ย มันเหมือนไม่มีความปี้ความเพียอะไรเลย แล้วก็มัน เขาเรียกว่าสมองนี่มันโล่งไปหมดเหมือนไม่มีอะไรอยู่ข้างใน ใจเหมือนกันนะ สว่างโล่งไปหมดเลยนี่ผิดปกติเสียงก็เพี้ยนไปเลยเปลี่ยนไปหมดเลย พูดเบามันไม่ไปเลย เนี่ย มันกำลังมันครอบไปหมดครอบไปหมดทำนองนั้นนะลูกนี่พูดให้ฟังตรงๆเลยนะ วันแรกฉีดวัคซีนก็ไม่เป็นไรนะวันที่สองเริ่มปรับสภาพ เนี่ย วันที่สองนี่เริ่มมีความรู้สึกว่าผิดปกติแต่วันที่สามนี่ผิดปกติเลยรู้เลย เนี่ย แขนที่ ฉีดนี่จะไม่มีความรู้สึกว่า เจ็บปวดเหมือนแต่เข็มแรกเลยนะ เข็มแรกนี่ยังเวลาบัดกวาดวิหารลานวัดนี่ก็ยังรู้ว่ามันปวดมันอะไรอยู่นะ แต่นี้รู้สึกแค่ว่ายกขึ้นมัน เพียง ขัดขัดนิดเดียว ที่เจิมรถให้ลูกหวานนี่แค่นั้นเอง อะไรไม่มี ขาที่ว่าหนักนะฮะสาการบิณฑบาตแต่ละวันลำบากนี่ เป็นปกติเลย ถ้ามีก็มีเหลืออยู่เพียงนิดหนึ่งในที่ต้นขาที่บอกว่าเป็นอันนั้นแต่มันไม่ได้ดึงรั้งกันเหมือนตั้งแต่ก่อนทั้งหัวเข่าทั้งขาทั้งอะไร เนี่ยก็แต่ว่าเอามันแปลก มันโล่งไปหมดแล้วมันเป็นความรู้สึกว่ากระปี้กระเป๋าไปหมด ฟังเสียงก็ทราบนะมันไม่ได้เพี้ยนมาตั้งแต่ก่อนนะ เนี่ยเสียงพ่อจะเป็นอย่างนี้แหละ เนี่ยแต่มันมาเพี้ยนในช่วงที่ว่ามันไม่สบายนี่นะเส้นเอ็นมันชักขึ้นเนี่ยชักกระตุกเนี่ย เดี๋ยวจะปรับสภาพของมันเป็นอีกสภาพหนึ่งนี่แหละเราก็เลย มัน เหลือเวลานี่ถ้าเกิดว่าปี65มันเปลี่ยนไปอย่างอื่นแล้ว ใช่ไหมล่ะ ก็ใช่เหรอปี65มันก็เหลือเลข5อยู่นะ มันก็ยังเหลือเลข5อยู่นะ ตอนนี้ปี64เพราะมันเป็นปี45ใช่ไหมล่ะ ปีนั้นใช่ไหมล่ะ ปี45 เหมือน พอเมื่อคืนนี้ ก็เอาไอ้นั่นน่ะเอามงกฎ ที่ตามคืนมาใช้ มาพินทุใช้ ระลึกถึงความหลังที่อยู่ในป่า ก็ปรากฏ กฎนี้ ได้เย็บขึ้นปีพ.ศ. 2546 อยู่ที่บ้านของแม่น่วม กลุ่มนั้นทั้งหมดนะช่วยกันคนละไม้คนละมือ โดยปัจจัยของลูกของหลานทุกคนรวมกัน มงกฎนี่นะ นั่นเพราะว่ามงกฎเก่านี้เย็บ ที่เป็นผ้ามาจากวัดป่าวิเศษชัยราม ปีพ.ศ. 2545 ไอ้ตัวค้างคาวไปกัดมันอยู่ในกุฏิหลังนั้น ขาด ใช้งาน เทพไม่ได้ก็เลยมาพิจารณาไตร่ตรองดูก็สมควรที่จะเปลี่ยนใหม่เพราะมันขาดแล้ว ขี้เกียจปะ ก็เลยแจ้งเพราะว่าลูกเขาก็จะมาถวายส่วนหนึ่งอยู่กับแม่น่วม แล้วก็เลยทำนี่แหละขึ้นมาปั๊บ ก็กฎนี้แหละที่ทะลุดินทะลุฟ้าในป่าในเขา ที่ยังพรรษาอยู่ในเสนาสนะป่าหรือ หลงไปในทุ่งใหญ่นเรศวร ก็กฎอันเดียวนี่แหละ เข้าอยู่ที่ซอกผาหรืออยู่ที่คูภูเขาขาดทับเสลาเขื่อนทับเสลา หลงเข้าไปในทุ่งใหญ่อีกลับออกมาแล้วมาจำพรรษาอยู่2 พรรษาอยู่ที่ เนี่ย47 48อยู่นี่ก็ใช่หมดนะอยู่นี่หมดนะ จนถึงปี49ก็ใช่หมด ที่ทะลุดินทะลุฟ้าที่สลบสลายในป่าในเขาชายแดนพม่าก็กดตัวเดียวนี่แหละ เราก็เลยลึกถึงนั่งเพียนะมีความสุขนะ ผ้ากดตัวใหม่นี่เพิ่งทำปีพ.ศ. 2551นะ เมื่อทำเสร็จแล้วจันทาเป็นคนเย็บให้ กับพระที่อยู่ร่วมกันช่วยกันคนละไม้คนละมืออยากจะได้บุญกับหลวงปู่หลวงปู่ก็เลย สละ ผ้า กดมุ้งกดนี้เพื่อต้องการฝังดินไว้ กับบริขารส่วนหนึ่ง พระลินก็เลยขอเพราะว่ากลัวผี เห็นแล้วว่าโอ้มันทำไม มหัศจรรย์ไม่เคยพบไม่เคยเห็นว่างั้นผมขอเถอะ แล้วก็เดี๋ยวก็ให้นึกตึกตรองดูก่อนว่าเธอจะรักษาได้ไหม แต่ก็ดีนะ แม้เขาสิขาลาเพศไปเขาก็ยังเก็บไว้อยู่ในวัดวาอาราม ไม่มีใครเห็น จนเขาไปหาให้คืนได้คืนมานี่ก็ยังดีนะยังขอบใจลูกเขาอยู่นะ เขามีข้อขาดตกบกพร่องบ้างมันก็ธรรมดาก็ผู้มีกิเลสใช่ไหม นั่นพอได้มาเราก็ยังไม่ใช้ทีนะให้ลูกซักแล้วก็ เก็บรักษาไว้เพราะมันยังไม่หนาว นี่แหละ มุ้งกฎนี่แหละ ที่อยู่ป่าอยู่เขานี่ที่ทะลุดินทะลุฟ้า ที่ซัดกับพวกภูมิเทวาหรือพวกเจ้าป่าเจ้าเขา ที่ได้ทะลุขึ้นสู่นภาอากาศนั่นแหละ <laughs> นั่นแหละกฎที่นี่แหละมุ้งกฎนี่แหละไม่ใช่ธรรมดานะลูกเนี่ย ไอ้ชายก็ไปนั่งดูเมื่อคืนนี้เข้าท่า พอไม่ได้เก็บพ่อก็เลยเอาแขวนไว้แล้วก็หมุนหมุนหมุนไว้เนี่ย พอรู้ลึกถึง ให้ไปนั่งนี่ได้กำลังเรานี่คืนมานี่ มันหมายความว่าอะไร อยู่ป่าอยู่เขาก็กำลังไม่ขนาดนี้นะ นี่ให้พูดฟังตรงๆเลยนะลูกนะ นี่มันชัดออกมาหมดทั้งเสียงด้วยทั้งกำลังเสียงทั้งกำลังกายด้วยมันผิดปกติไง เราก็เลยเตรียมงานเนี่ย ก็เลยว่าวันนี้ ก็มาเห็นว่าเจ้าโจทย์บ้างไหมลูกว่า สมเด็จคงกรีดยางพ่อนี้คงกรีดยางหมดแล้วฟังครับมันว่าเอ้ยฟังก็พาพ่อไปนะพ่อจะเร่งงานแล้วว่างั้นแหละไปโทรไปมันก็พูดกันไม่รู้เรื่อง ไปดูงานเลยดีกว่าดูหน้างานเลยดีกว่าครับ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 ว่านั่นก็พูดปั๊บเลยนั่นผมว่างวันนี้ เพราะเมียก็ไม่อยู่แม่ยายก็ไม่อยู่อยู่คนเดียวก็เหงาเพราะว่า <laughs> วันนี้เป็นวันชดเชยอีกเฮ้ยพอดีนั่นแหละว่าปุ๊บปั๊บเลยนั่นแหละ ถึงไหนถึงกันแล้ววันนี้นะนี่เขาเข้าใจนะลูกนะนี่แหละมันเปลี่ยนสภาพอย่างนั้น เนี่ย เปลี่ยนสภาพไปหมดเลยนะความรู้สึก ความคิดมันก็กระเซ็นไปเลยนะมันแปลกนะ แต่มันไม่ได้เป็นกระเซ็นแบบตั้งแต่ก่อนนะ มันกระเซ็นแบบมัชฌิมาปฏิปทาคือเป็นเรียบเป็น อะไรมันพูดยากนะลูกนะมันไม่ได้เป็น ความคิดกระเซ็นทะลุแบบตั้งแต่ก่อนนะมันเป็นเรียบ ชุ่มเย็น เป็นความคิดเรียบชุ่มเย็นขาดจากสมมุติ <laughs> นี่แปลกๆนะนี่มีความคิดแปลกๆนะ มันเป็นอย่างนั้นแหละ มันเป็นเหมือนไม่มีอะไรแต่มันมีอะไรทำนองนั้นแหละ เหมือนสว่าง สวัยไปหมดเลยทำนองนั้นแหละ มันเป็นเหมือนคล้ายคลึงกับลักษณะจิตบริสุทธิ์ สว่างสวัย นี่ไม่แปลกนะเพิ่งเป็นนี่แหละ ตั้งแต่ตอนแรกก็ไม่ได้เป็นนะพอรับวัคซีนเข็มแรกเนี่ยเข็มแรกก็ไม่เป็นไรนะป่วยนิดนึง ฉันยา พอกินเข็มสองนี่แหละ วันแรกก็เอ๊ะทำไมเป็นแปลกๆ เป็นความรู้สึกแปลกๆภายในนั่นแหละธาตุขันธ์เริ่มปรับสภาพท้องเริ่มร้องดังอุกอักอุกอักเกิดขึ้น ขาเริ่มเป็น แปลกๆนะก็ดูอยู่ นั่นดูอยู่ไปมาวันที่สองเริ่ม วันที่สามนั่น เฮ้อแปลกๆเมื่อวานนี่ก็นั่นแหละแต่ชอบหลับนะ หลับแล้วสดชื่นอ่ะ มันไม่ใช่ว่าหลับแล้วเป็นสเบอร์เหมือนตั้งแต่ก่อนนะตั้งแต่ก่อนไม่เป็นนะตั้งแต่ก่อนนี้จะหลับแล้วจะเบลอ คือถ้าเราได้หลับนิดหนึ่งจะเบลอ อันนี้พอหลับแล้วสดชื่นขึ้นเลย แล้วเวลาที่หลับนั้นดับไปหมดเลยอ่ะ มันก็ตายแล้วเกิดใหม่นี่แหละ เอ๊ะแปลกนะ เข้าใจยังนี่มีแปลกๆนะเนี่ยมันคงทะลุดินทะลุฟ้าไปอีกนานอยู่ถ้าอย่างนี้นะเนี่ย เห็นไหม ว่านี่แหละแปลกก็ไม่แปลกเลยลูกเอ้านี่แหละมีมันเป็นแปลกๆในขันนี่แหละ